CR67017.
ที่ดินติดไร่ชาสุยฟงฮะ7ไร่3งาน77ตารางวานะครับติดถนนคอนกรีตครับไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นนะ กับไร่ชาสุยฟงนะฮะ ก็ถนนคอนกรีตหน้ากว้างอยู่133เมตรนะฮะไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงใกล้กับเล็กปาร์ควิวรีสอร์ทนะฮะในไร่ชาสุยฟง สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินฮะตอนนี้เราอยู่บนถนนพหลโยธินนะ แถวตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายฮะ เพื่อไปดูที่นา7ไร่3งาน77ตารางวาฮะติดกับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอแม่จันนะที่โด่งดังเลยทีเดียวฮะก็คือไร่ชาสุยฟงนะฮะ ก็โดยแปลงนี้ห่างจากถนนเส้นนี้นะฮะประมาณ 5.5 กิโลเมตรนะฮะการเข้าออกได้2เส้นทางนะจากเส้นทางโดยตรงพหลโยธินหรือเส้นทางไปดอยแม่สลองได้หมดนะลูกค้านะ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองอำเภอแม่จันนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางนี้นะฮะทางไร่ชาสุยฟงนะฮะไปอีก 5.5 กิโลเมตรนะฮะ ก็เป็นที่นาติดกับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของไร่ชาสุยฟงเลยลูกค้า ตอนนี้เราเข้ามาเรื่อยๆฮะตรงถึง ไร่ชาสุยฟงนะฮะวันนี้เราจะเข้าด้านหน้านะฮะคือด้านไร่ชาสุยฟงโดยตรงเลยลูกค้า คือแปลงนี้เข้าออกได้2เส้นทางนะฮะเส้นทางผ่านดอยแม่สลองได้เลยนะฮะ ก็จะใกล้กว่าประมาณ 1.8 กิโลเมตรนะฮะหรือเส้นทาง หลักนี้คือเส้นทางไป ไร่ชาสุยฟงโดยตรงนะฮะโดยเราจะผ่าน ในไร่ชาสุยฟงเลยนะลูกค้านะฮะเพื่อไปดูกันเนาะเป็นยังไงนะฮะ ก็7ไร่3งาน77ตารางวานะฮะเอกสารสด1ใบ1แปลงนะฮะขายเฉลี่ยไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นฮะหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต133เมตรนะฮะมีไฟฟ้าแรงสูงผ่านหน้าที่ดินหน้าแปลงเลยทีเดียวนะฮะ เหมาะมากครับสำหรับทำรีสอร์ทหรือทำ กิจการ หอ กิจการโฮมสเตย์นะฮะเพราะว่าใกล้สถานที่ต้องสำคัญคือไร่ชาสุยฟงแล้วลูกค้า ตอนนี้เรามาเข้าในไร่ชาฉุยฟงนะฮะลูกค้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ ก็ ใน ช่วงแรกนี้เราจะเข้าผ่านในไร่ชาฉุยฟงเลยนะฮะ ว่าจะดูบรรยากาศนะ เข้าออกเส้นทางในไร่ชาฉุยฟงนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ฮะถ้าขึ้นเนินก็จะเป็นไร่ชาฉุยฟงที่เขาไป ทานอาหารกินกาแฟกันนะฮะ นี่ฮะเราจะเลาะข้างๆของไร่ชาฉุยฟงไปนะฮะลูกค้า ก็จะเจอที่ดินแปลงของเราที่จะขายฮะอยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะที่นาด้านซ้ายมือนี่นะลูกค้านะ มาถึงแล้วฮะในแปลงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะลูกค้า ตอนนี้เรามาถึงตรงที่นาที่จะขายแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้คอนกรีตกำลังปรับปรุงฮะกำลังรื้อจะทำทางใหม่นะลูกค้านะถนนกว้างเลยทีเดียวประมาณ6 เมตรได้นะฮะ ก็ด้านข้างแปลงนี้ก็จะเป็นลำเหมืองฮะและด้านหน้าก็จะเป็นลำเหมืองเล็กๆนะฮะ ก็หน้ากว้าง133 เมตรด้วยกันนะฮะมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเลยทีเดียวนะฮะ ติดกับไร่ชาสุยฟงฮะที่เป็นเนินบนดอยนะฮะลูกค้า ก็ทำนาปีละ1 ครั้งนะฮะ ระดับการความ นาที่ต่ำกว่าถนนนี่ประมาณเมตรครึ่งนะถึง2 เมตรด้วยกันนะฮะ ก็ใครที่กำลังมองหาที่นานะฮะใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือไร่ชาสุยฟงนะฮะติดกันเลยนะครับติดกับสถานที่ท่องเที่ยวไร่ชาสุยฟงเลยนะฮะ เป็นที่นาเวิงกว้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเนื้อที่7 ไร่ 3 งาน 77 ตารางวาเอกสารโฉนดเท่านั้นนะลูกค้า จะเห็นได้ว่าถนนกว้างเลยทีเดียวนะฮะ ก็เฉลี่ยไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ราคานี้ก็ไปคุยกับเจ้าของในตรงนะฮะ อยู่ตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะฮะ ห่างจากถนนพหลโยธิน 5.5 กิโลเมตรนะฮะห่างจากตัวเมืองแม่จันประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรประมาณ 13 กิโลเมตรนะฮะ ก็ ที่นาฮะสลับทำ โฮมสเตย์หรือว่าทำ ห้องพักได้หมดเลยนะฮะ หรือใครที่ต้องการที่นาที่ ติดกับสถานที่สำคัญคือไร่ชาสุยฟงนะฮะ ก็ซื้อที่ไว้ได้นะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญแปลงนี้นะฮะก็ใกล้กับเล็กปาร์ควิวรีสอร์ทฮะของไร่ชาสุยฟงเช่นกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในแปลงกันลูกค้านะฮะที่นานะฮะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นวิวภูเขานะฮะแล้วก็มีเนินนะฮะใกล้ๆกับที่นาแปลงนี้นะครับ เวิ้งกว้างเลยทีเดียวนะฮะ7 ไร่ 3 งาน 77 ตารางวาเอกสารสิทธิ์โฉนด1ใบ1แปลงนะฮะ แปลงนี้ติดจำนองนะฮะ สถาบันการเงินอยู่นะลูกค้า ก็ที่นานะฮะทำนาปีละ1ครั้งนะฮะหรือว่าลูกค้าท่านไหนทำงานปีละ2ครั้งก็สามารถ เจาะน้ำบาดาลได้นะฮะ หรือจะซื้อไว้ทำรีสอร์ททำบ้านทำโคกหนองนาได้หมดนะลูกค้า ก็เข้าออกได้2เส้นทางครับเส้นทางโดยตรงลัดผ่านไร่ชาฉุยฟงนะอีกเส้นหนึ่งก็ขึ้นทางแยกดอยแม่สลองนะฮะ ก็ใช้ย่นระยะหนึ่งฮะประมาณ 1.8 กิโลเมตรห่างจากตรงนี้นะฮะ ที่นาเวิ้งกว้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนด7ไร่3งาน77ตารางวานะฮะ ไร่ละ 450,000 บาทนะฮะ ใครต้องการที่นานะฮะหรือซื้อที่เก็บไว้ฮะติดกับไร่ชาฉุยฟงก็ดูแปลงนี้ได้นะครับ หน้ากว้างประมาณสัก100กว่าเมตรครับ ติดถนนติดกับไร่ชาฉุยฟงเลยฮะ อยู่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะฮะ นี่ฮะไร่ชาอยู่ตรงนี้ลูกค้านี่ฮะ ก็เอกสารสิทธิ์โฉนด1ใบ1แปลงนะฮะแปลงนี้ติดภาระจำนองอยู่นะลูกค้า 450,000 บาทไร่ละ 450,000 บาทนะฮะ ก็เป็นที่นาสวยๆนะหน้ากว้าง133เมตรครับมีไฟฟ้าผ่านครับถนนกว้างถึง6เมตรด้วยกันรถสวนกันได้สบายเลยนะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงถนนคอนกรีตนะหรือเดี๋ยวจะทำใหม่นะลูกค้านะอยู่ตำบลศรีค้ำนะอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะติดกับไร่ชาฉุยฟงนะแล้วก็ใกล้กับ เลคปาร์ควิวรีสอร์ทนะของไร่ชาฉุยฟงนะฮะ ก็ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆนะฮะก็จะไปโผล่อีกเส้นหนึ่งนะเส้นดอยแม่สลองนะฮะ1ชล133นะฮะ ก็จะใกล้กว่านะฮะเมื่อกี้เรามาทางลัดของไร่ชาฉุยฟงนะฮะ ก็สนใจแปลงนี้ก็ลองคุยรายละเอียดกันได้นะฮะ7ไร่3งาน77ตารางวา 450,000 บาทเท่านั้นเฉลี่ยไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้า ติดจองกันได้นะครับ ก็ถนนกว้างเลยทีเดียวนะประมาณ6เมตรนะฮะ ก็ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปนะฮะก็จะไปโผล่ถนนชล133ฮะดอยแม่สลองนะฮะ ก็ใช้ระยะห่างจากจุดนี้ประมาณ 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้า การเดินทางสะดวกสบายฮะมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองอำเภอแม่จันนะฮะประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะฮะ สถานที่นอกจากไร่ชาฉุยฟงที่จะใกล้เคียงก็มีไร่ ก็เป็นดอยแม่สลองนะฮะแล้วก็ จะไปอำเภอแม่สายได้หมดเลยฮะ ก็เดี๋ยว เราไปดูทางออกอีกด้านหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงนะลูกค้านะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าทางออกอีกด้านหนึ่งนะจะเป็นถนนคุก นะฮะ นี่ฮะถนน ที่เราจะไปออกอีกเส้นนึงคือชล133เป็นถนน ดอยแม่สลองถนนพหลโยธินนะฮะ ขวามือของท่านที่เห็นนี่ก็คือ เลคปาร์ควิวรีสอร์ทนะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอแม่จันนะฮะ เลคฮิลปาร์ครีสอร์ทนะฮะลูกค้า ก็ลูกค้าสามารถเลือกทางเข้าออกได้สบายนะจะเข้าตอนเช้าเนี่ยจะเข้าทางไร่ชาฉุยฟงได้นะตอนค่ำๆมืดๆไม่แน่ใจว่าไร่ชาจะปิดหรือเปล่านะเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็จะไป ดอยแม่สลองนะฮะ เลี้ยวขวาก็จะไปแม่สายเชียงแสนเชียงรายนะฮะลูกค้านะฮะ ตรงนี้คือภาพมุมสูงนะลูกค้าจะเห็นนี่ฮะ ก็คือติดกับสถานที่เรียกไร่ชาฉุยฟงนะฮะที่เขามีทานกาแฟทานชากันนะฮะดื่มชา กินขนมกินกาแฟกันนะฮะ ก็ที่นาก็เห็นเนี่ยลูกค้านะอยู่ด้านล่างเลยด้านล่างเนินเลยนะฮะ7 ไร่ 3 งาน 70 ตารางวาดูภาพบรรยากาศมุมสูงนี่ก็จะเห็นได้ว่านะฮะ ที่สวยเลยทีเดียวนะฮะเหมาะมากสำหรับทำรีสอร์ทหรือซื้อทิ้งไว้นะฮะหรือสร้าง โคกหนองนาได้หมดนะลูกค้านะฮะ แปลงนี้ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่จันนะ 12.2 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะห่างจากถนนพหลโยธินนะฮะ 5.6 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ห่างจากถนนดอยแม่สลองฮะ 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ห่างจาก ถนนลาดยางฮะ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นนะลูกค้านะ ถนนคอนกรีตกว้างเลยที 6 เมตรนะฮะมีไฟฟ้าเรียบร้อยนะลูกค้าสามารถปลูกบ้านหรือทำโคกหนองนาหรือว่าทำรีสอร์ทหรือทำโฮมสเตย์ได้หมดนะฮะ หรือจะทำอสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนอย่างอื่นก็ได้หมดฮะเพราะติดสถานที่ท่องเที่ยวคือไร่ชาฉุยฟงเลยนะฮะ ก็ที่สวยๆแบบนี้ไม่มีมาบ่อยนะลูกค้านะสามารถจับจองกันได้นะฮะ ซื้อแบ่งกันนะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าซื้อเพื่อการลงทุนนะย่อมทำได้หมดนะฮะลูกค้า ที่สวยนะฮะ ล้อมรอบด้วยที่เนินนะฮะ น้ำไม่ท่วมนะครับผมทำนาปีละ1 ครั้งนะฮะ ก็ใคร ชื่นชอบที่นาสวยๆก็ได้แหล่งท่องเที่ยวสามารถซื้อและเป็นเจ้าของกันได้เลยทีเดียวนะฮะลูกค้า ที่สวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะฮะลูกค้า ไร่3 งาน 77 ตารางวานะฮะยกแปลงกันเลยทีเดียวนะฮะหรือเฉลี่ยไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นนะฮะ สำหรับใครกำลังมองหาที่นาแปลง สวยๆนะฮะติดกับรีสอร์ทติดกับไร่ชาฉุยฟงติดใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญมากมายของแม่จันก็คือไร่ชาฉุยฟงนะฮะแล้วก็ดอยแม่สลองนะฮะ หรือทางผ่านใกล้ๆกับทางไปดอยตุงนะฮะไปแม่สายก็ไม่ไกล 20 กว่ากิโลเมตรนะฮะประมาณ 28 กิโลเมตรนะจากที่นี่นะฮะ บรรยากาศดีวิวสวยนะฮะ ก็สอบถามกันมาได้นะที่เบอร์โทร 0882590477 นะฮะหรือทักไลน์ ID มานะฟองหอมนะฮะ FONGHOM ฮะ กับแอดมินเพจนะคุณนพดลฮะ